ทักทายนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่เสมอแม่ครูไหว้จากพี่เจ๊พรนะคะ แม่อายุเยอะทุจ้า <laughs> จากพี่นิคมนะคะ พี่วาลีขอบคุณนะคะ พี่วาลีคนสวยเลิฟนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่วาลีมาให้กำลังใจนะคะ จ้าจ้าคมนะคะ <laughs> จากแม่หญิงสูงวัยนิคมจากพี่เสมอนะคะ พี่เสมอไว้ไหว้จากเจ๊พรนะคะกำลังใจจากน้องหวานขอบคุณนะคะ เจ๊พรจากพี่เสมอนะคะ พี่นิคมนะคะไม่ไหว้จากพี่เจ๊พรกำลังใจจากน้องหวานนะคะ พี่ตกหลุมดูจ้าจากพี่นิคม ขอชิมนะน้องยิบได้เลยนะคะ พี่ช่างบอย มาเลยค่ะปาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะแอปเปิลหวานๆนะคะ พี่ช่างบอย พี่วาลีไม่ไหว้จากพี่เจพรนะคะ พี่ชายนิคมไม่ไหว้นะคะ จากพี่ช่างบอย ช่างบอยไม่ไหว้จากพี่เจพรจ้านะคะ จากพี่เสมอ เราใต้ทูจ้านะคะ จากพี่นิคมเจพรครับไม่ไหว้นะคะ จากพี่ช่างบอย ช่างบอยทูจ้านะคะ จากพี่นิคม เจพรสวัสดีจ้านะคะ จากพี่วาลีนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่สาวลำพึงนะคะ พี่วาลีทูจ้าจากพี่นิคม หายหน้าหายตาเทน้อง <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะคะ พี่เผยใจรักขอบคุณนะคะ มาทานแอปเปิลนะคะ พี่ชาย ท่านทุกท่านทุกทักทายบ๊ายบายนะคะ จากพี่ช่างบอยลำพึงดีจ้าจากพี่เสมอนะคะ พี่เสมอครับจากพี่เผยใจรักนะคะ พี่เสมอบ๊ายบายจากพี่สาวลำพึงนะคะ ช่างบอยครับจากพี่เผยใจรัก พี่ลำพึงครับบ๊ายบายนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจ แล้วก็หยุดไลฟ์ไปหลายวันนะคะ ขอทักทายพี่ๆเพื่อนๆนานๆทีนะคะ จะได้มาทักทายต้องขอโทษขออภัยนะคะ ถ้ารบกวนเวลา พี่ๆท่านใดมีธุระก็จอดทำธุระได้เลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ มาสัก5 นาที10 นาทีก็ดีใจแล้วนะคะ ช่างบอยนะคะ จากพี่ลำพึงลำพึงครับจากพี่เผยใจรักนะคะ พี่นิคมสวัสดีจ้านะคะ จากพี่วาลีนะคะ วาลีครับจากพี่เผยใจรักนะคะ ช่างบอยสวัสดีค่ะ จากแม่หญิงสูงวัยนะคะ เอาตะขบมากินแน่ละ <laughs> เอาตะขบมากินหมากตะขบบ่มีเด้มีแต่หมากแอปเปิลเด้พี่นิคม เผยใจรักนะคะ จากพี่สาวลำพึงนะคะ เผยใจรักสวัสดีนะ จากแม่หญิงสูงวัยนะคะ พี่แอปเปิลขอบคุณนะคะ พี่แอปเปิลมากินแอปเปิลนะคะ พี่แอปเปิล <laughs> วันนี้แอปเปิลมาเจอกันนะคะ พี่แอปเปิลเป็นยังไงเนาะดวงดีหรือเปล่างวดนี้ สูงวัยครับจากพี่เผยใจรักนะคะ เผยใจรักไว้ๆนะคะ จากพี่เจพรนะคะ พี่แอปเปิล love 13ขอบคุณนะคะ love 13นะคะ เจ๊พรครับจากพี่เผยใจรักนะคะ เผยใจรักทูจ้านะคะ จากพี่นิคม แอปเปิล123ค่ะ สวัสดีค่ะจากแม่หญิงสูงวัยนะคะ ฝากพี่ๆทุกท่านไปเป็นกำลังใจให้พี่แม่หญิงสูงวัยแม่ครูด้วยนะคะ แม่ครูกำลังเก็บหลักกิโลอยู่นะคะ ข้าวหอมนะคะ จากพี่เผยใจรักข้าวหอมไม่ไหวนะคะ จากพี่เจพร เจพร เผยใจรักค่ะจากพี่แอปเปิลนะคะ ได้ได้ได้นะคะ <laughs> ยินดีด้วยนะคะพี่แอปเปิลโคราชเรียกตะโขบพะนะ <laughs> จากพี่สาวลำพึงนะคะ <laughs> ร้านทูจ้านะคะ แตงโมไทยแตงโมร้านทูจ้านะคะ จากพี่นิคม058เต็มเต็มนะ <laughs> ใช่ไหมพี่เผยใจรัก พี่ข้าวหอมได้058เนาะวันนั้นเนาะแล้วก็78ใช่ไหม ฝันเห็นรถทะเบียน7251อ๋อ ก็พอดีเข้าเลยใช่ไหมพี่ข้าวหอม ดีใจด้วยนะคะ พี่ข้าวหอมกำลังใจป้าเกด้าขอบคุณนะคะ ป้าแมวขอบคุณที่มาให้กำลังใจมาทานแอปเปิลนะคะ ป้าแมว <coughs> ป้าแมวคะจากพี่สาวลำพึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีป้าแมวเช่นกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ป้าแมวแวะให้กำลังใจนะคะ ป้าแมวหนาวไหมคะฝั่งโน้นหนาวไหมคะป้าแมว เดี๋ยวรถบ่ได้เว้ามันบอกโอ้ไอที่ถูกไม่ได้พูดใช่ไหมพี่แอปเปิลไอที่ไม่ถูกนี่รู้กันใช่ไหมที่ถูกพี่แอปเปิลเหมาคนเดียวเลยใช่ไหมพี่แอปเปิล10 11 12 14สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ จอมใจ แอบขึ้นยังเห็นอยู่บ่คุณลำพึงค้านะคะ จากป้าแมวนะคะล่างรถเสร็จแล้วบ่จอม